แต่ว่าแน่นอนครับเราจะเห็นมาตรการที่ตอนนี้เนี่ยทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาได้หยิบยกขึ้นมาใช้หลายอย่างหนึ่งในนั้นคือมาตรการการจำกัด วีซ่า
อา
จากเดิมเนี่ยก่อนอันนี้สมมติคนไทยเข้าไปกัมพูชาอยู่ได้หกสิบวันกัมพูชาก็ลดบวกเจ็ดวันพอแบบนี้ปรากฏว่าทางด้านของบ้านเราก็เอาเหมือนกันนะฮะ
ครับ
วันนี้บ้านเราเนี่ยบอกเลยฮะท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกเขาเหลือเจ็ดวันใช่ไหมเราก็ลดเหลือเจ็ดวันถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาฝั่งเราเช่นเดียวกันนะครับโดยวันนี้คุณนิกรเดชพลางกูลนะฮะอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็แถลงข่าวถึงสถานการณ์แล้วก็บอกว่า พัฒนาการทางบวกในยามนี้ก็ถือว่าส่งสัญญาณที่ดีและสะท้อนถึงความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการพยายามลดความตึงเครียดของสถานการณ์ซึ่งเป็นผลมาจากการเจรจาในทุกระดับของทั้งสองฝ่าย ย้ำนะครับว่าเมื่อความตึงเครียดน้อยลงนะครับการปรับกำลังกลับไปอยู่จุดเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ฝังกลบคูเลตไปแต่ก็อย่าลืมว่าสถานการณ์เนี่ยก็ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเปราะบางครับก็คือต้องใช้เวลาต้องใช้ความค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างเต็มที่ทางคุณนิกรเดชก็บอกก็หวังว่าทุกอย่างครับจะนำไปสู่ทางออกอย่างสันติได้ในระยะยาวเคารพซึ่งกันและกัน ด้วยความจริงใจต่อกันโดยเฉพาะกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีนำไปสู่การประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดนไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับท่านโฆษกก็บอกด้วยว่าทางศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีการประกาศยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับเช่นตัดกระแสไฟฟ้าระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งเข้าไปในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นบ่อนพนันสแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจนำไปใช้ก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆอีกด้วยโดยจะมีการนำเสนอมาตรการดังกล่าวต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติต่อไป จากนั้นครับผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงกรณีที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาเนี่ยเขามีการจำกัดวีซ่าคนไทยลงมาแล้วนะครับจากเดิมหกสิบวันให้เหลือแค่เจ็ดวันเท่านั้น คุณนิกรเดชก็ชี้แจงนะครับว่าเรื่องนี้ก็ได้รับทราบรายงานแล้วว่ากัมพูชาเขาลดลงเหลือเจ็ดวันดังนั้นฝ่ายไทยก็เลยปรับลดลงมาแล้วให้เหลือเจ็ดวันเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้แนวทางนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับอาจจะรอดูสถานการณ์ให้ดีขึ้นหรือรอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหันหน้ากลับมาคุยกันเรื่องของจำนวนวันอีกทีหนึ่งในการเข้าประเทศของทั้งสองประเทศ ส่วนการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ นี้ฝ่ายกัมพูชาก็ยืนยันมาแล้วว่ายังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นักข่าวก็เลยถามท่านในรายละเอียดว่าที่กัมพูชายืนยันตามเดิมเนี่ย หมายความว่าสี่พื้นที่พิพาทที่เขาต้องการจะให้ไปคุยกันบนศาลโลกเนี่ย ไม่คุยใน เจ บี ซี เนี่ย แนวโน้มกัมพูชายังยืนยันตามนั้นใช่หรือไม่ คุณนิกรเดชบอกว่า ตอนนี้อย่างที่รู้ว่าสองฝ่ายเขาเริ่มคุยกันแล้วเรื่องวาระการประชุมเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะให้ตอบรายละเอียดว่าในวันที่สิบสี่นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงเอาบางพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องพื้นที่พิพาท ในปราสาทนี่นะมาคุยกันในเวทีนี้เลยไหมนะครับ คือท่านบอกว่ามันยังเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็อยู่ในสถานะสงวนท่าทีที่จะคุยกันอยู่เอาลองฟังท่านอธิบายครับ
นอกจากนี้ศูนย์ อำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านหรือสอปชด ได้มีประกาศที่จะยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเช่น การตัดกระแสไฟฟ้าการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นบ่อนการพนันและสแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปยุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆอีกด้วยนะครับโดยจะได้นำเสนอมาตรการดังกล่าว ต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติต่อไปนะครับส่วนเรื่องมาตรการวีซ่าผมผมได้รับทราบมาเหมือนกันครับว่าว่ากัมพูชาลด จำนวนวันสำหรับการเดินทางเข้ากัมพูชาเหลือเจ็ดวัน รับทราบครับส่วนฝ่ายไทยก็ได้ปรับลดแล้วเช่นกันเจ็ดวันเหมือนกันครับในชั้นนี้ไม่ได้บอกนะครับทางทางอย่างทั้งสองฝ่ายนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มีการกำหนดว่าจะไปถึงเมื่อไหร่นะครับ อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้นะครับแล้วก็คิดว่าก็คง รอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับทั้งสองฝ่ายก็คงคงหันมาคุยกันเรื่องเรื่องเรื่อง extension เรื่องการเพิ่มวันกันเป็นลำดับต่อไปนะครับคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ priority ตอนนี้ครับ
อ่ะนี่ฮะก็มีหลากหลายมาตรการที่ตอนนี้หยิบมามาใช้เรื่องของจำกัดวันวีซ่าที่ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเท่ากันแล้วเจ็ดวันนะฮะ
ครับ